สวัสดีค่ะ ทำความเข้าใจนะคะ ไม่รู้ว่าใครเข้าใจเหมือนที่หนูเข้าใจไหม เอ๊ะ อายุเยอะแล้วยังเรียกหนูอีกเหรอ ประมาณนี้นะคะ ก็คงจะติดปากนะคะ ก็ขออภัยนะคะ ก็คำว่าเศษ เศษตัวนี้มีความหมายมากๆเลยนะคะ เศษที่เป็นคำว่าเศษน่ะ มีได้สองเศษใช่ไหมคะ แปลกใจจังเลย ว่าเศรษฐีกับเศษขยะหรือเศษกระดาษ หรือว่าเศษอาหาร ทำไมมันเป็นคำเดียวกัน แต่ว่าเพียงแค่เอารอเรือมาคั่นกลาง ทีนี้ สังเกตไหมคะ เหมือนเราใช้สลับกันไหม สังเกตไหมคะว่าเศรษฐี มักจะโดนเวลารวยอะค่ะ ถามว่าท่านเศรษฐีหลายท่านมีความสุขไหม ได้เงินมาแต่บางคนนะคะ ก็มีเหตุการณ์แปลกๆใช่ไหมคะ อาจจะมีเรื่องอดีตนะคะ พูดถึงอดีต อาจจะมีการแย่งมรดกกัน แต่ตอนนี้จะไม่แย่งกันแล้วนะคะ น่าจะยุติการแย่งมรดกแล้วนะคะ หรือมีเงินมากเขาเรียกเศรษฐี มหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐี ก็อาจจะมีคนหมายปองนะคะ หวังว่าฉันจะได้แต่งงานกับเศรษฐีท่านนี้ หรือว่าเศรษฐีนี้ท่านนี้นะคะ ประมาณนี้ ก็หมายตามาที่ทรัพย์สมบัตินะคะ หรือว่าใครมีเงินเยอะเขาก็จะมองมานะคะ ด้วยความเมามันหรือด้วยความ เสน่หาก็แล้วแต่นะคะ ก็เลยมาสงสัย ก็เลย พูดถึงคำว่าเศษ ทำไมเศรษฐีหลายท่านที่ไม่สามารถประคับประคองเงินไว้ได้ บางคนจนนะ แต่พอขายที่ได้มากมาย ได้เป็นคนรวยได้เป็นเศรษฐีแป๊บหนึ่งก็หมดแล้ว เพราะเราใช้เศษผิดนะคะ ถ้าเราใช้เศษ ที่เป็นสระเอสอสลารอเรือ แล้วก็สอบฤษีเศษตัวเนี้ย มันจะทำให้เงินหมดเร็วนะคะ เป็นเศรษฐีก็เป็นได้ชั่วคราว หรือเป็นเศรษฐีแล้วจะไม่ค่อยมีความสุข บางทีนะ เป็นเศรษฐีมีบ้านให้คนรับใช้อยู่ ให้คนรับใช้นอน ตัวเองต้องบินขึ้นเครื่องบินไปทำงาน ขับรถไปทำงานไปนอน ห้อง ที่เป็นห้องเช่าห้องโรงแรมอะไรบ้านพักอะไรประมาณนี้นะคะ ต้องเดินทางตลอดนะคะ ต้องไปจ่ายค่าโรงแรมนึกออกไหมคะ แต่คนรับใช้อะค่ะ เขามีบุญไหมคะ เขาได้อยู่บ้านหลังใหญ่ เขาได้เงินเดือนจากเรา แล้วเขาได้อยู่บ้านเราด้วย อันนี้นะคะ การใช้เศษ เศรษฐีกับเศษขยะ เศษอาหาร เศษกระดาษสลับกันนะคะ ถ้าเป็นเศษที่เอามาใช้กับเศษกระดาษ เศษอาหารเนี่ย สระเอสอศาลาสบฤษีอันนี้มันเป็นสิ่งที่เก็บเงินอยู่นะคะ สอศาลาก็หมายถึงความมั่นคงยิ่งใหญ่ จะเห็นศาลาการประเรียนศาลาวัดศาลาทำบุญ ศาลาปฏิบัติธรรมหรือว่า ศาลาสมาคมอะไรเงี้ยแต่นี้เขาไม่เรียกศาลาเขาเรียกแหล่งสมาคมสโมสร ก็เลยสงสัยนะคะว่าอ่ะว่ากันไปก่อนนะแล้วก็กลับมาที่เศรษฐี ถามว่าเศษตัวนี้ที่เป็นสระเอสอศาลาสบฤษีอะค่ะ เขาเอาไปทำอะไรเอาไปใช้กับเศษขยะเศษกระดาษเศษอาหารปรากฏว่า เศษอาหารเศษขยะเศษกระดาษมันมีเยอะกว่าเงินที่เรามีใช่ไหมคะ จะสังเกตไหมคะว่าทำไมประเทศไทยเนี่ยเอางี้เลยนะคนจนน่ะ เยอะไหมคะ คนรวยเยอะไหมคะพอใช้คำว่าเศษผิด ในเมื่อเศษผิด พอเศษผิดปุ๊บเราเอาเศรษฐีเนี่ยไปใช้กับเศษขยะขยะเยอะไหมคะไปดูกองขยะสิคะเยอะมากนี่คือเราใช้เศษสลับกันนะคะ แล้วก็เศษอาหารเยอะไหมคะเวลาสังเกตไหมคะถ้าตรงไหนมีร้านอาหารหรือว่าบ้านไหนที่ชอบทำอาหารทานก็จะมีเศษอาหารเยอะนะคะเศษกระดาษเยอะไหมคะเยอะนะคะกระดาษนี่แบบ จะสังเกตรถซื้อของเก่า รถซาเล้งรถอะไรประมาณนี้นะเขาจะซื้อของเก่าก็จะมีเศษกระดาษเยอะมากเลยนะคะเศษถุงพลาสติกอะไรพวกนี้ ก็เลยอยากจะบอกว่า ถ้าเราจะใช้ให้ถูกต้องเราน่าจะใช้สลับกันแล้วนะคะ เศษ ที่เป็นเศรษฐีก็คือสระเอสศาลาแล้วก็สบฤษีเพราะว่าศาลาในมั่นคงยิ่งใหญ่นะคะกว้างขวางและอบอุ่นสามารถที่เข้าไปนั่งได้หลายๆคนนะคะมั่นคงแล้วก็หลบแดดหลบฝนได้แล้วก็สบฤษีนี่ก็คือเป็นบอใบไม้มันก็จะเก็บเงินอยู่นะคะแต่ถ้าเก็บขยะนี่เห็นไหมคะขยะอยู่มันเยอะไหมคะทุกวันเลยค่ะรถเก็บขยะเก็บกันทุกวันไม่หมด นะคะแล้วก็ มีตัวไม้หันอากาศที่มันอยู่กับสบฤษีเนี่ยมีการกำกับเงินไม่ให้ไหลออกนึกออกไหมคะ แม้แต่มีการตะแคงบอใบไม้สบฤษีออกก็จะมีตัวที่เป็นไม้กะลันเนี่ยไม้หันอากาศใช่ไหมคะที่อยู่ติดกับสบฤษีเนี่ยเขาจะกำกับไว้เลยถ้าเราเอียงก็ไม่หก เงินก็จะไม่รั่วไหลอันเนี้ยเราไปใช้สลับกับขยะ เศษขยะเศษกระดาษทำให้ขยะเยอะกว่าเงินที่เรามีใช่ไหมคะถ้าเราใช้สับกันเนี่ยเชื่อไหมคะว่าเงินเราจะเยอะมากกว่าขยะ ลองดูนะคะไม่เชื่อ ไม่เป็นไร เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้มีแต่ได้กับได้นะคะ ลอง ก่อน แล้วค่อยเชื่อนะคะพิสูจน์แล้ว ว่าเห็นผลจริงมีผลจริงใช้ได้จริง โชคดีขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐี นะคะ ความรักความสุขความสามัคคี